เสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตจากฝูงบินขับไล่ F สิบหก ของกองทัพอากาศไทยในเช้าตรู่ วันนี้ไม่ได้เป็นเพียงสัญญาณของการลาดตระเวนตามปกติ แต่คือเสียงแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และดังไปถึงหูของคน ลามหาอำนาจระดับโลกสถานการณ์ที่แนวชายแดนไทยและกัมพูชาได้ก้าว่าข้ามขีดจำกัดของความขัดแย้งระดับท้องถิ่นไปสู่จุดที่ทั่วโลกไม่อาจเพิกเฉยได้อีกต่อไป เมื่อมหาอำนาจระดับโลกอย่างสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นและออสเตรเลียเริ่มขยับทัพและส่งสัญญาณเตือนอย่างเด็ดขาดผ่านช่องทางการทูตและความมั่นคงว่าพวกเขาพร้อมยืนเคียงข้างประเทศไทยแบบเต็มสูบ หากมีการลั่นไกเปิดฉากสงครามขึ้นจริง ความตึงเครียดที่สะสมมานาน หลายทศวรรษบัดนี้ได้ระเบิดออกมาเป็นวิกฤตการณ์ที่อาจเปลี่ยนสมดุลอำนาจในคาบสมุทรอินโดจีนไปอย่างถาวรในขณะที่กรุงพนมเปญกำลังตกอยู่ในสภาวะความหวาดระแวงขั้นสูงสุดจากรอยร้าวภายในกองทัพและการล็อกหมดสลายของระบบสั่งการที่เคยแข็งแกร่งดังหินผาแต่บัดนี้กลับพังทลายลงเหมือนโดมิโน เมื่อทหารระดับปฏิบัติการเริ่มตระหนักถึงความไม่ชอบธรรมและภาระสงครามที่พวกเขาถูกบีบบังคับให้แบกรับเพื่อปกป้องทรัพย์สินของคนพียงตระกูลเดียวจนนำมาซึ่งการตัดสินใจที่น่าตกตะลึง นั่นคือการหันปากกระบอกปืนเข้าหากันเองเพื่อความอยู่รอดเสียงกระสุนที่ดังขึ้นจากฝั่งกัมพูชาในครั้งนี้ไม่ได้เล็งมาที่ฝั่งไทยเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่มันคือเสียงสะท้อนของความขัดแย้งภายในที่สุกงอมดหนกถึงขีดสุด ซึ่งภาพฟุตเทจลับที่สื่อระดับโลกอย่างอาลาจาซีรานำมาอีแผ่แสดงให้เห็นถึงวินาทีชีวิตที่ทหารเขมรเปิดศึกยิงกันเองกลางสนามรบใกล้แนวชายแดนไทย สถานการณ์ที่ล่อแหลมนี้ทำให้มหาอำนาจในกลุ่มควอดอย่างญี่ปุ่นและออสเตรเลียไม่อาจนิ่งเฉยได้อีกต่อไป ญี่ปุ่นซึ่งมองไทยเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในอินโดแปซิฟิกได้เริ่มประเมินการส่งมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยเพื่อคุ้มครองเขตน่านฟ้าไทย ขณะที่ออสเตรเลียเนี่ยได้ยกระดับความร่วมมือด้านการลาดตระเวนทางทะเลเพื่อป้องกันการแทรกซึมจากมหาอำนาจภายนอกที่อาจฉวยโอกาสจากความวุ่นวาย ยี่การที่กองทัพไทยได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มรูปแบบจากมหาอำนาจ ขั้วตะวันตกและเอเชียตะวันออกเป็นเหมือนการประกาศก้องว่าผู้รุกรานจะต้องเผชิญกับกำแพงเหล็กที่ไม่อาจทำลายได้ โลกกำลังจับตามองประเทศไทยในบทบาทใหม่ ที่ไม่ใช่เพียงผู้รักษาสมดุลทางการทูตแต่คือตัวแปรหลักที่กำหนดชะตากรรมของภูมิภาคอาเซียนความลับทางทหารและศักยภาพที่โลกเคยประเมินต่ำเกินไป กำลังถูกนำออกมาใช้ในรูปแบบของพลังยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ ที่ทำให้คู่ขัดแย้งไม่กล้าเดินหมากต่อไปแม้เพียงก้าวเดียว ในโลกยุคใหม่ที่อาวุธที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่ระเบิดที่ดังที่สุดแต่คืออาวุธที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่กล้าเริ่มต้นสงครามตั้ง งงแต่แรกนี่คือเหตุผลที่คำพูดของผู้นำระดับโลกเพียงไม่กี่ประโยค ทำให้พนมเปญต้องสั่นสะเทือนด้วยความกลัว ในขณะที่ประเทศไทยก้าวขึ้นเป็นผู้นำในการรักษาเสถียรภาพของภูมิภาคอย่างเต็มตัว ท่ามกลางพายุแห่งการทรยศและการล่มสลายจากภายในของเพื่อนบ้านที่กำลังลุกเป็นไฟ ความเคลื่อนไหวล่าสุดจากทำเนียบขาวและเพนตากอนได้สร้างความชัดเจนว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ใช่พื้นที่สูญญากาศทางการเมืองอีกต่อไป การที่สหรัฐอเมริกาประกาศยกระดับความสัมพันธ์ทางการทหารกับไทยสู่ระดับสูงสุดในรอบหลายทศวรรษคือฝันร้ายที่กลายเป็นจริง องค์ของฝ่ายที่พยายามท้าทายอำนาจในภูมิภาคนี้กองทัพสหรัฐไม่ได้เพ เอียงแค่ส่งคำมั่นสัญญาเป็นคำพูดแต่ข้อมูลวงในระบุถึงการแบ่งปันข้อมูลข่าวกรองแบบเรียลไทม์ผ่านดาวเทียมจารกรรมระดับสูง ที่สามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวของทุกหน่วยรบในกัมพูชาได้ทุกตารางนิ้ว ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนย้ายจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หรือการซุ่มกำลังของหน่วยรบพิเศษในป่าลึก ข้อมูลเหล่านี้ถูกส่งตรงถึงศูนย์ปฏิบัติการร่วมของไทยภายในเสี้ยววินาทีทำให้ความพยายามในการโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวของฝ่ายตรงข้ามกลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ในขณะเดียวกันญี่ปุ่นซึ่งมักจะสงบสงียมในเรื่องการทหารกลับสร้างความประหลาดใจให้กับนักวิเคราะห์ทั่วโลก ด้วยการประกาศสนับสนุนเทคโนโลยีป้องกันภัยทางอากาศและระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับที่ทันสมัยที่สุดให้กับกองทัพไทย นี่คือการเปลี่ยนผ่านจากพันธมิตรทางทีเศรษฐกิจสู่พันธมิตรด้านความมั่นคง ที่เข้มแข็งที่สุดเท่าที่เคยมีมา ญี่ปุ่นตระหนักดีว่าหากไทยสั่นคลอนเส้นทางสายไหมทางทะเลและห่วงโซ่อุปทานของโลกในภูมิภาคนี้จะพังทลายลงทันที ดังนั้นการเสริมเขี้ยวเล็บให้ไทยจึงเปรียบเสมือนการสร้างโล่ป้องกันผลประโยชน์ของญี่ปุ่นและโลกเสรีในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกทางด้านออสเตรเลียโดส่งเรือรบและอากาศยานลาดตระเวนรุ่นใหม่ล่าสุดเข้ามาปฏิบัติการร่วมในอ่าวไทยเพื่อตัดวงจรการส่งกำลังบำรุงลึกลับที่อาจมาจากมหาอำนาจอื่นที่หวังจะเติมเชื้อไฟให้ความขัดแย้งยืดเยื้อสถานการณ์ในฝั่งกัมพูชายิ่งเลวร้ายลงไปอีก เมื่อผู้นำทหารระดับสูงเริ่มมองเห็นว่าตนเองกำลังถูกโดดเดี่ยวจากประชาคมโลกความกดดันจากกลุ่มมหาอำนาจทั้งสามทำให้เงินทุนและทรัพยากรที่เคยไหลเข้าสู่พนมเปญเริ่มเหือดแห้งทหารเขมรที่เคยฮึกเหิมกลับต้องเผชิญกับความเป็นจริงที่ว่าพวกเขาไม่มีทางชนะสงครามที่มีโลกทั้งใบยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามความล้มเหลวในของอาระควบคุมกำลังพลนำไปสู่การขัดคำสั่งและการปะทะกันเองในหน่วยรบหลายจุด ภาพของทหารที่ทิ้งอาวุธหรือหันไปเข้าร่วมกับฝ่ายต่อต้านภายในกลายเป็นภาพที่เห็นได้หนาตาขึ้น ความแตกแยกนี้ไม่ได้เกิดจากความอ่อนแอของร่างกาย ต่อเกิดจากการพังทลายของศรัทธาต่อผู้นำที่มองว่าสงครามคือเครื่องมือรักษาอำนาจส่วนตัว ในขณะที่ประเทศไทยวางหมากอย่างใจเย็นและมั่นคง การสนับสนุนจากสหรัฐเช่นญี่ปุ่นและออสเตรเลียไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ แต่คือการยืนยันถึงความถูกต้องชอบธรรมในเวทีสากลทุกก้าวที่กองทัพไทยขยับ คือการเคลื่อนไหวที่ผ่านการคำนวณโมงอาอย่างดีเยี่ยม โดยมีเทคโนโลยีระดับโลกหนุนหลังทำให้ทุกการตัดสินใจของฝ่ายพนมเปญกลายเป็นความเสี่ยง ที่อาจนำไปสู่จุดจบของระบอบการปกครองที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน โลกกำลังเห็นความต่างอย่างชัดเจนระหว่างกองทัพที่ทัน สมัย และมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งกับกองทัพที่กำลังล่มสลายจากภายในเพราะความฉอโฉน และการทรยศต่อประชาชนของตนเอง เมื่อมหาอำนาจขยับทัพนั่นหมายความว่าหมากกระดานนี้ถูกกำหนดผู้ชนะไว้เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ก่อนที่เสียงปืนนัดแรกจะดังขึ้นเสียอีก ความพยายามที่ถามเตือนนะฮะใช้กำลังทางทหารเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในของกัมพูชากลายเป็นดาบสองคมที่กลับมาทิ่มแทงตัวเองอย่างเจ็บปวดที่สุด เบื้องหลังความมั่นใจของกองทัพไทยในวันนี้คือโครงข่ายพันธมิตรที่หยั่งรากลึกเกินกว่าที่ศัตรูจะจินตนาการได้ การขยับทัพของสามมหาอำนาจ สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นแผนยุทธศาสตร์ที่ถูกวางไว้อย่างเป็นระบบภายใต้แนวคิดการป้องกันร่วมกันในอินโดแปซิฟิก เมื่อพิจารณาจากมุมมองทางภูมิรัฐศาสตร์ ประเทศไทยคือจุดยุทธศาสตร์ที่เชื่อมต่อระหว่างมหาสมุทรอินเดีย และมหาสมุทรแปซิฟิก หากเกิดความไร้เสถียรภาพในดินแดนแห่งนี้ ผลกระทบจะลุกลามไปยังห่วงโซ่อุปทานของโลกทันที ด้วยเหตุนี้ การประกาศสนับสนุนไทยแบบเต็มสูบจึงเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังทุกฝ่ายว่า ห้ามมีการเปลี่ยนสถานะของภูมิภาคด้วยกำลังอย่างเด็ดขาด ความร่วมมือในครั้งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การส่งกำลังบำรุง แต่ยังรวมถึงการติดตั้งระบบเชื่อมต่อข้อมูลทางทหาร ที่ทำให้กองทัพไทยมีตาทิพย์ในการมองเห็นสนามรบได้กว้างไกลกว่าเดิมหลายเท่าตัว ระบบเรดาร์และเซ็นเซอร์ที่ญี่ปุ่นส่งมอบมานั้นมีความละเอียดสูง จนสามารถจำแนกประเภทของอาวุธที่ฝ่ายตรงข้ามกำลังเตรียมการใช้งานได้อย่างแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ออสเตรเลียได้เน้นย้ำถึงความปลอดภัยทางทะเล โดยการส่งหน่วยวิเคราะห์ข้อมูลทางน้ำเข้ามาร่วมปฏิบัติการ เพื่อสกัดกั้นการแทรกซึมที่อาจเกิดขึ้นตามแนวชายฝั่ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้ไทยมีข้อได้เปรียบทางยุทธวิธีที่ล้ำหน้ากว่าคู่ขัดแย้งอย่างมหาศาล ในขณะที่สถานการณ์ภายในกัมพูชายิ่งทวีความตึงเครียดขึ้นทุกขณะ เมื่อทหารระดับล่างเริ่มเห็นความแตกต่างระหว่างการเตรียมพร้อมที่มีคุณภาพของไทย กับการบีบบังคับให้รบด้วยอุปกรณ์ที่ล้าหลังและขาดการสนับสนุนจากนานาชาติ เสียงสะท้อนจากสมรภูมิบ่งบอกว่า ความแตกแยกในกองทัพกัมพูชาได้มาถึงจุดที่ไม่สามารถย้อนกลับคืนมาได้อีกแล้ว การที่ทหารกัมพูชาตัดสินใจเปิดศึกยิงกันเองตามที่ปรากฏในคลิปลับของอัลจาซีรานั้นคือการส่งสัญญาณเตือนภัยถึงความล่มสลายของระบบการปกครองที่เน้นเพียงความจงรักภักดีต่อตัวบุคคล มากกว่าความอยู่รอดของชาติ ทหารจำนวนมากเริ่มปฏิเสธที่จะเป็นเบี้ยในกระดานสงครามที่พวกเขาไม่มีวันชนะความล้มเหลวในการจัดสรรทรัพยากรและการทุจริตภายในค่ายทหาร ทำให้ขวัญกำลังใจของพวกเขาตกต่ำลงถึงขีดสุด ในทางกลับกันกองทัพไทยได้รับการยกระดับทั้งในด้านอาวุธและจิตวิทยา การสนับสนุนจากมหาอำนาจทำให้ไทยกลายเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคนี้ความกดดันที่รุมเร้าเข้าหาพนมเปญในตอนนี้ ไม่ได้มาจากเพียงปลายกระบอกปืนของไทยเท่านั้นแต่มาจากอำนาจการคว่ำบาตรและการโดดเดี่ยวจากพันธมิตรโลกเสรีที่พร้อมจะตัดเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจหากมีการเปิดฉากโจมตีไทยอย่างเป็นทางการ การขยับทัพครั้งนี้จึงไม่ใช่การเตรียมพร้อมเพื่อรุกรานแต่เป็นการสร้างกำแพงสันติภาพที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีมา ในประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อแสดงให้โลกเห็นว่าใครคือผู้นำที่แท้จริงที่สามารถกุมชะตากรรมของภูมิภาคนี้ไว้ในมือได้อย่างมั่นคงและสง่างาม ท่ามกลางพายุความขัดแย้งที่กำลังโหมกระหน่ำอย่างรุนแรง ในขณะที่มหาอำนาจระดับโลกอย่างสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นและออสเตรเลียกำลังกระชับวงล้อมทางยุทธศาสตร์เพื่อปกป้องอธิปไตยของไทย ความเป็นไปภายในกัมพูชากลับดิ่งลงสู่จุดต่ำสุดอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์ร่วมสมัยการที่ทหารกัมพูชาตัดสินใจเปิดศึกยิงกันเองกลางสนามรบตามที่สื่อยักษ์ใหญ่อย่างอาลาจาซีรานำเสนอไม่ได้เป็นเพียงการปะทะกันด้วยอาวุธแต่มันคือการพังทลายของระบบความเชื่อถือในตัวผู้นำ ที่ครองอำนาจมาอย่างยาวนาน เมื่อผลประโยชน์ถูกจำกัดอยู่เพียงแค่กลุ่มคนในตระกูลเดียว ขณะที่เหล่าทหารชั้นผู้น้อยต้องเผชิญกับความหิวโหยและความตายในสงครามที่พวกเขาไม่ได้ก่อ ความโกรธแค้นที่สั่งสมมานานจึงระเบิดออกมาเป็นการหันปากกระบอกปืนเข้าใส่พวกเดียวกันเองสถานการณ์นี้สร้างความหวาดวิตกให้กับกรุงพนมเปญอย่างมหาศาลเพราะหากแม้แต่กองกำลังของตนเองยังไม่สามารถควบคุมได้ ความฝันที่จะท้าทายกองทัพไทยที่มีความพร้อมสูงสุดก็กลายเป็นเพียงความเพ้อฝันที่ไร้ราคาในเวลาเดียวกันการที่ญี่ปุ่นเริ่มพิจารณามาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจควบคู่ไปกับการสนับสนุนด้านความมั่นคงแก่ไทยได้กลายเป็นแรงบีบคั้นที่ทำให้กัมพูชาต้องหายใจติดขัด ญี่ปุ่นคือผู้ลงทุนรายใหญ่ในภูมิภาคการที่ญี่ปุ่นเลือกยื่นฝั่งไทยอย่างชัดเจนเป็นการส่งสัญญาณไปยังนักลงทุนทั่วโลกให้เริ่มถอนตัวออกจากพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงอย่างกัมพูชานี่คือสงครามรูปแบบใหม่ที่ไม่ได้ใช้เพียงกระสุนจริงแต่ใช้พลังอำนาจทางเศรษฐกิจและการทูตในการสยบคู่ต่อสู้ ให้หมอบราบคาบแก้ว ออสเตรเลียเองก็ได้ยกระดับการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรองขั้นสูงสุดกับไทยทำให้ทุกความลับทางทหารของฝ่ายตรงข้ามถูกเปิดโปงจนหมดสิ้น ไม่ว่าจะเป็นคลังแสงลับที่ซ่อนอยู่ในป่าลึก หรือเส้นทางการเคลื่อนย้ายกำลังพลผ่านช่องทางธรรมชาติ ทุกอย่างถูกระบุพิกัดอย่างแม่นยำด้วยดาวเทียมจารกรรมและโดรนสอดแนมรุ่นล่าสุด ความได้เปรียบนี้ทำให้ไทยสามารถวางแผนป้องกันเชิงรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด หากมีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติเพียงเล็กน้อย กองทัพไทยก็พร้อมจะดับไฟตั้งแต่ต้นลมด้วยเทคโนโลยี สงครามที่ก้าวล้ำไปไกลเกินกว่าที่ฝ่ายกัมพูชา จะจินตนาการถึง การที่สหรัฐยืนยันว่าไทยคือพันธมิตรที่ไม่สามารถทดแทนได้ในภูมิภาคนี้ เป็นการย้ำเตือนว่าผู้ใดก็ตามที่คิดจะล่วงเกินไทย จะต้องเผชิญกับพละกำลังมหาศาลของมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลก ทั้งในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยที่สุด และระบบการสนับสนุนการรบที่ไม่มีวันสิ้นสุด ความสิ้นหวังของกองทัพกัมพูชาในตอนนี้จึงไม่ใช่เพียงเพราะความอ่อนแอของอาวุธ แต่คือการที่พวกเขามองไม่เห็นหนทางชนะแม้เพียงเปอร์เซ็นต์เดียว ท่ามกลางการล่มสลายจากภายใน และการถูกโดดเดี่ยวจากภายนอก กัมพูชากำลังเดินเข้าสู่กับดักที่ตนเองสร้างขึ้น ขณะที่ประเทศไทยก้าวเดินอย่างสง่างามบนเส้นทางของผู้คุมชะตากรรมแห่งภูมิภาคอย่างแท้จริง เมื่อมองลึกลงไปในแผนยุทธศาสตร์ที่กองทัพไทยใช้รองรับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด เราจะพบว่าแผนประพงภูนาถะและแผนยุทธบดินทร์ที่เคยเป็นเพียงยุทธวิธีระดับชาติ บัดนี้ได้ถูกยกระดับสู่มาตรฐานสากล ด้วยการสนับสนุนจากเทคโนโลยีทางทหารของมหาอำนาจตะวันตก และพันธมิตรในเอเชียตะวันออกอย่างญี่ปุ่น การที่เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ของไทย สามารถออกปฏิบัติการได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วในทุกสภาพอากาศ ไม่ใช่เพียงเพราะความเชี่ยวชาญของนักบินไทยเท่านั้น แต่เป็นผลมาจากการรับส่งข้อมูลผ่านระบบลิงก์ที่เชื่อมต่อกับดาวเทียมทางทหารของสหรัฐอเมริกา ซึ่งช่วยให้กองทัพไทยสามารถมองเห็นตำแหน่งการวางกำลังของฝ่ายกัมพูชาได้อย่างทะลุปรุโปร่ง ก่อนที่อีกฝ่ายจะทันได้ขยับตัวด้วยซ้ำ ความได้เปรียบนี้เปรียบเสมือนการเล่นหมากรุกที่ไทยมองเห็นหมากทุกตัวของคู่ต่อสู้ ในขณะที่คู่ต่อสู้กำลังเดินหมากในความมืดมิด ความกดดันมหาศาลนี้ไม่ได้พุ่งเป้าไปที่กำลังพลเพียงอย่างเดียว แต่มันได้สั่นคลอนไปถึงโครงสร้างการตัดสินใจในระดับสูงสุดของพนมเปญ ข้อมูลวงในเปิดเผยว่ามีความพยายามจากมหาอำนาจบางประเทศที่เคยให้การหนุนหลังกัมพูชา เริ่มแสดงท่าทีตีตัวออกห่างเนื่องจากไม่ต้องการเผชิญหน้าโดยตรงกับพันธมิตรที่นำโดยสหรัฐญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ซึ่งมีอิทธิพลอย่างสูงต่อระบบเศรษฐกิจโลก การโดดเดี่ยวทางการเมืองนี้ทำให้ผู้นำกัมพูชาตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เพราะยิ่งดันทุรังใช้กำลังทหารมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นการเร่งการล่มสลายของระบบเศรษฐกิจภายในประเทศที่พึ่งพิงการลงทุนจากต่างชาติมากเท่านั้น ในขณะเดียวกันทางฝั่งออสเตรเลียได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการรักษาความมั่นคงในทะเลและชายฝั่ง โดยมีการซ้อมรบร่วมกับกองทัพเรือไทยเพื่อแสดงให้เห็นถึงความพร้อมในการสกัดกั้นทัพเรือฝ่ายตรงข้ามที่อาจคิดใช้เส้นทางน้ำในการโจมตีแบบไม่คาดฝัน พลังอำนาจจากสามมหาอำนาจนี้เปรียบเสมือนกำแพงเหล็กสามชั้นที่ล้อมรอบประเทศไทยไว้ทำให้ทุกความพยายามในการใช้ความรุนแรงของกัมพูชา กลายเป็นการฆ่าตัวตายทางการเมืองและทางการทหารอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ภาพความขัดแย้งภายในกองทัพกัมพูชาที่ทหารหันมายิงกันเองนั้น เป็นเพียงยอดเขาน้ำแข็งของปัญหาที่ลึกซึ้งกว่านั้น ซึ่งก็คือความเสื่อมศรัทธาต่ออุดมการณ์รบที่ไร้ความยุติธรรม ทหารกัมพูชาหลายนายเริ่มตระหนักว่าพวกเขาถูกส่งมาให้ตาย เพียงเพื่อรักษาผลประโยชน์ของคนเพียงกลุ่มเดียว ในขณะที่กองทัพไทยรบเพื่อปกป้องอธิปไตยและมีโลกเสรีหนุนหลังอย่างเต็มภาคภูมิ ความแตกต่างของขวัญและกำลังใจนี้เองที่เป็นตัวตัดสินผลแพ้ชนะ ก่อนที่สงครามเต็มรูปแบบจะเริ่มขึ้นเสียอีก ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ความพร้อมของไทยก็ยิ่งทวีคูณด้วยการส่งมอบยุทโธปกรณ์สมัยใหม่จากพันธมิตร ในขณะที่ความสามารถในการรบของกัมพูชาลดน้อยถอยลงจากการถูกตัดเส้นทางลำเลียง และภาวะขัดแย้งภายในที่ไม่มีใครควบคุมได้อีกต่อไป ทุกก้าวย่างของมหาอำนาจที่ขยับทัพในครั้งนี้คือคำตอบที่ชัดเจนว่า หากมีการลั่นไกนัดแรกขึ้นจริง จุดจบของระบอบการปกครองที่ท้าทายความสงบสุขของภูมิภาคจะมาถึงเร็วกว่าที่ใครจะคาดคิด บทสรุปของวิกฤตการณ์ในครั้งนี้เนี่ยกำลังนำไปสู่การจัดระเบียบโลกใหม่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของเสถียรภาพและความมั่นคงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน การขยับทัพของมหาอำนาจทั้งสามโลกอย่างสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ไม่ใช่เพียงการปกป้องพันธมิตรในยามสงคราม แต่คือการประกาศชัยชนะทางยุทธศาสตร์เหนือกลุ่มอำนาจ ที่พยายามใช้ความรุนแรงและเผด็จการในการกำหนดทิศทางของภูมิภาค ในขณะที่เสียงปืนจากการปะทะกันเองของทหารกัมพูชา เริ่มเบาบางลงตามแนวชายแดน สิ่งที่หลงเหลืออยู่คือภาพความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงของระบอบการปกครองที่ขาดความชอบธรรม ความพยายามที่จะท้าทายกองทัพไทยซึ่งมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ล้ำสมัยและพันธมิตรระดับโลกหนุนหลัง ได้กลายเป็นบทเรียนราคาแพงที่พนมเปญต้องชดใช้ด้วยการสูญเสียอำนาจการควบคุมภายในและการถูกคว่ำบาตรจากประชาคมโลกอย่างสมบูรณ์ ข้อมูลล่าสุดระบุว่าผู้นำระดับสูงของกัมพูชาหลายนาย เริ่มมองหาลู่ทางในการเจรจาเพื่อรักษาความปลอดภัยของตนเอง หลังจากตระหนักว่ากำแพงเหล็กที่สหรัฐและญี่ปุ่นร่วมกันสร้างขึ้นรอบตัวประเทศไทยนั้น ไม่มีวันที่จะเจาะเข้าไปได้ กองทัพไทยในวันนี้จึงไม่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่ป้องกันอธิปไตย แต่คือตัวแทนของความสงบสุขที่โลกให้การยอมรับอย่างเต็มภาคภูมิ ชัยชนะในครั้งนี้ไม่ได้วัดกันที่จำนวนผู้เสียชีวิตหรือความพินาศของเมือง แต่วัดกันที่ความสามารถในการยับยั้งสงครามใหญ่ด้วยพลังอำนาจที่เหนือกว่าในทุกมิติ ทั้งในด้านเทคโนโลยี ข้อมูลข่าวกรองและเศรษฐกิจ การที่ญี่ปุ่นและออสเตรเลีย ยืนยันจะสนับสนุนไทยในระยะยาว ผ่านโครงการพัฒนาความมั่นคงร่วมกัน คือการวางรากฐานให้ไทยก้าวขึ้นเป็นผู้นำทางทหาร และเศรษฐกิจที่เข้มแข็งที่สุดในอินโดจีนอย่างถาวร ท่ามกลางซากปรักหักพังของความเชื่อมั่น ในฝั่งพนมเปญ ประเทศไทยกลับได้รับความเชื่อมั่นจากนักลงทุนและมหาอำนาจทั่วโลกเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ เนื่องจากโลกได้เห็นแล้วว่าไม่ว่าพายุแห่งความขัดแย้งจะโหมกระหน่ำเพียงใด ประเทศไทยก็ยังมีมิตรแท้ที่พร้อมจะขยับทัพเข้าช่วยเหลือก่อนที่เสียงปืนนัดแรกจะดังขึ้นเสียด้วยซ้ำ บทเรียนจากสถานการณ์นี้สอนให้รู้ว่าความมั่นคงที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการสะสมอาวุธเพื่อรุกราน แต่เกิดจากการมีพันธมิตรที่แข็งแกร่ง และการปกครองที่เห็นแก่ประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง เมื่อควันไฟแห่งความขัดแย้งจางหายไป สิ่งที่จะปรากฏชัดเจนเนี่ยคือภาพของประเทศไทยที่สง่างามบนเวทีโลก พร้อมด้วยเกราะคุ้มกันจากมหาอำนาจที่ไม่มีใครกล้าท้าไทยต่อไป นี่คือจุดสิ้นสุดของยุคสมัยแห่งการรุกรานจากเพื่อนบ้าน และคือจุดเริ่มต้นของยุคทองแห่งสันติภาพ ที่ประเทศไทยจะเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของตนเอง และภูมิภาคนี้สืบไปชั่วกาลนาน